แวบมากตอนนี้เนาะตอนนี้สนิทกับมาหอดเพื่อนหอดจานแล้วตอนนี้สนิดกับยู่เพื่อนอ,อ่อยูยูหน้าเนาะก็คืออยู่เพื่อนคงหนองซาวของสนิดเนาะตอนนี้สนิดกับสีกะเกียมแต่งกินเนาะมาต่ออีพีนี่ก็คือสนิดสีแต่งกินเ้อทุกคนอ่าสีเฮตอมอมอม,อมหลูกวัวเนาะหรือว่าอมอ่หยังภาษาไทยเอิ่นนะลูกอสอสเนาะ อานิทสีเฮ็ดตั้มสูตรหรือว่าอาหารบานหน้าของเห่านอกก็คือสีเฮ็ดออมหลูกหัวใส่เขาเบือเลื้งน้อยหนึ่งเดี๋ยวไปเบิงเด้อว่าหนาตาของอีหัวของเหาหานอ,นอกหรือว่าหลูกหัวของเหาสิเป็นหนาตาแบบใดสิเป็นตะกินบอ่อเดี๋ยวสนิดกับสีเฮ็ดเมนูออมหลูกหัวซูเอฟซีได้ส้มแลวก็ได้ซิมน้ำกันเนาะซิมพานจอก็ได้ เอาเดียวขั้นตอนหรือว่าวิธีการอียงต่างๆเดี๋ยวสนิทสีหายเบิ่งทุกๆอย่างเลยเนะาะเดียวสเนทสีหายเบิ่งขั้นตอนแ้วก็วิธีการเอียงทุกอย่างเนะาะมาฝากมาตอนอ c ให้ FC อซได้เบิ่งแล้วก็ได้ชิมํากันเลยเด้อเอาแล้วเนาะก่อนอื่นเมื่อสเนตจะมาล้างทำความสะอาด มาล้างทำความสะอาดอันนี้ก oh, ่อนว้าม <fruit cake. S 2> ันจะไปแล้วมีจะไปแล้วล่ะเด้ออ่าก็เด้อเด้ออันนี้เน่ยนำนำน้องเนาะ นำน้องทางบ้านสมิดหันยังบอทัานมีนำบาดานหรือว่านำป้าเด้อทุกคนเองยังใส่นำน้องอยู่เนาะท่าน่านำกินหันกะนำกินหันยังใส่อาเป็นนำสื่ออยู่เนาะนำกินหันยังใส่เป็นนำสื่อแต่ว่านำใส่คือแบบนี้หันใส่นำน้องเด้อใส่นำน้องอาบน้ำน้องเนาะโอเคและตอนนี้เข้ากะ อ่าล่างทำความสะอาดกับโท่านเจ็ดสมบูรณ์หรอกเนาะตอนนี้เข้ากระซีล่างทำความสะอาดไม่อีกโบท่านเช็ดสมบูรณนะ์เถะดเ,ดเ,เด้อก็มีแต่สีล่างอีกเนาะล่างอีกแล้วกัย่งนำหนึ่งนี่แหละแล้วก็เอาไปหลวกเอาขี้ออกน้อยนึงเนาะ ทำน,นิดกะสีคางหมอ้อเนาะคางหมอ้อด้วยน้าเกลือน้อยนึงใส่เกลือน้อยนึงคางหมอ้อห้ซําอุ่นๆแลวกะสีเอามาหลวกใส่นี่เนาะสีมาหลวกใส่ลูกพวกนี่เด้หลวกใส่เพื่อนแลวกะสีอนามัยทําความสะอาดอีกบาทหนึง่งเด้อทุกคน นี่เนาะหลังจากที่ว่าเขาเอาน้ำห่อนลวกใส่แหละใส่เพิ่นกะซิออกแบบนี้เลยทุกคนนี่เลยเนาะใส่็แล้นี่เด้นี่เนาะใส่เพิ่นกะซิออกมากแบบนี้ใส่หรือว่าอันนี้ขี่เพิ่นกะซิออกมากแบบนี้เนาะแล้วสันิดกะซิเป้ล่าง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 ทำความสะอาดอีกเทื่อนึงแล้วกะซิเอาไปเห็ดเมนูออม ออมหลุหวกเลยเนาะออมหลุหวกใส่เขาเบือเลืองทั้งสูตรทั้งเล่าไตาเด้อนี่อ่ะเนาะ เอไปเดียวสนิทกะสีเอาเขาเขาซานเนาะมาขวเพราะว่าสีเฮ็ดเป็นเขาเบือเหลืองเพื่อสีโอมใส่ลูกควกหรือว่าอีหัวลูกขัวนั่นแหละหรือว่าลูกออสทางไทยเอิญลูกออสเนาะเคขวให้ได้พ่อประมาณนี้เนาะพ่อออกแบบว่าซีเหลืองเืองแล้วก็เฮาซีมาตํ้มกันเลยแบบนี้ ขอาวแหยออกเป็นสีเหลืองๆเ,เพราะว่าเขาเบื่อเหลืองเนาะให้ออกสีเหลืองๆจักน้อยแหละก็เขาก็มาน้ำมาตั้มมดนหลังจากนั้นก็ใส่มะเพสลงไปแล้วก็ตั้มให้มุนๆเนาะเอาหลังจากที่ว่าข้าตั้มเขาเบื่อเซตเป็นทีเรียบร้อยแล้วนอ้องขาก็ทิมะข่างหมอ้วก็เอาเขาเบื่อที่ขาตั้มนี่ย มาอ่ามามาใส่หมอเนาะ <S <S สำหรับเขาเบื่อแมนช้อนนิดอ่าบอบ o ต t o m h i g h l i g ลายเนาะจะตั้มให้พอประมาณซื้อจะบริตั้มมุนไลายเกินไปเพราะว่าจะเอาไซตตุ่มให้เขาเบื่อเนาะ อันนี้แม่สูตรของสนิทเด้อแต่ว่าส,สูตรคนอื่นสนิทกับบหูเนะาะตอนนี้ก็เขาเบื่อเลื่องเขาก็โคดได้ที่แล้วเนาะสีประมาณนี้เด้อทุกคนนี่คือแบบว่าสนิทแบบว่าก็ซิตัมโบเลคฮะนะเด็เขาเขาเบื่อเขาเน้อมันจะยังเป็นเม็ดแบบนี้นะแล้วสนิสหานมักมักมักกินนะมักกินตอนเขาเบื่อที่ว่าเป็นเม็ดแบบนี้เห็นดิ อันนี้ก็แหลวแต่ผูมากเด้อสำหรับผูโบมากก็เม็นตั้มมุนมุนเนาะแต่สำหรับสาวนิดแมนมาก,กินอันนั้นเม็ดเขาเบื่อีน,นที่เป็นแบบนี้ตั้มยูเนาะแต่บ่าก,ก็บ่ได้ตั้มมุนหลายเกินไปเพราะว่ามากกินแน่หนะอ่าเดี๋ยวสวนิดกะสิมใไ่อ่าปรุงแต่งเลยเนาะสิมใส่เกิดเป็หนัวอียังก่อนอื่นเมดกะสิปุ้งรสด,ด้วยเกลือเนาะใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่ง นึ่งบวงหน่อยก่อนเนาะหย่ามันเข้มถา้าว่าถ้าว่าน้ำ้างถ้าว่าปุ้งโบโ๊ออดีน้ำ้งางอลไรจังมาเติมเนาะหลังจากที่ว่าใส่เกลือแล้วก็ับมาทีมาใส่โค้งนวผโค้งนวก็บซีประมาณนึงด้วยรองบวงน้อยๆเนาะ เอานัวไว้ก่อนหลังจากนั้นกะซีมาคนเล่เนาะคนเล่เพื่อนห้เขากันอีกบาตนึงรู้สึกว่าหนำอยากแขนเนาะเติมหนำน้อยนึงก็ได้เด้อหนำใส่อีกน้อยนึงนเนาะหลังจากที่ว่าเติมหนำใส่แล้วเ้ากะซีมาใส่อันนี้เด้อทุกคน นี่นะมามามาเลือกเอาจำพวกที่คิดว่ามันนานสุกเนาะใส่ก่อนจำพวกอ่าแมงแมงดาหรือแมงอ่าีสัง,สงกอแมงตัะเตาแมงตัะเตาแมงดาอย่างใส่กนนะอ่อนเนาะเพราะวใหญ่มันนานสุกเขาใส่ซุกนี่แล้วเขาจังสีใส่อีหวนะัวเนาะ ที่ว่าเขาใส่ซุ้มที่ว่าหนาจะน,นั่งซุกเนี่ยมะเร็งที่ว่าหนาจะน,นั่งซุกเน่ะเขาก็ใส่ก่อนหลังจากที่เขาใส่ซุ้มนี่ซุกแล้วเขาก็จังคอยใส่ลูกห่วงหรือว่าลูกออดเนาะใส่ไปน้ำล้างในระหว่างนี้เขาก็สิไปเก็บผักอีตูล่อถาเด้อหลังจากที่เมี่ยงด้นหน่อยซุกแล้วตอานี้ก็สิเอา ลูกหวกลงไปเลยเนาะหลังจากนั้นก็ซีโคเล่โคเล่เขาหายเข่ากันหลังจากนั้นก็ลอดถาก็เนะาเนะลอดถาอีกประมาณสองนาทีแหละก่ะถือว่าสุกแล้วเนาะถือว่าปรุงได้อา้าวบมาบันนี้ก็ถือว่าสุกเลยเนาะบันนี้เนาะ ลูกเลอเด้อบัดน,นี้เดี๋ยวซันนี่สิลองซิมเบิ่งก่อนเน,อกกนาะว่ารสชาติเพิ่นสิเป็นแบบไดถ้าว่าบ่าพอพยังแล้วจังสิปรุงใส่ตื่นเนาะบ่พอเกลือเนาะขาดเกลือน้อยนึงเดี๋ยวเกลือเติมลงใส่อีกน้อยนึงประมาณนี้แล้วก็โคเล่โคเล่เข้าอีกน้อยนึงเนาะ หลังจากนี่ก็ชือว่าซุกแล้วก็ใส่พักแมงลักเนาะหรือว่าพักทักอีตูบานชนิดอื่นพักอีตูหรือว่าพักนางตูทั้งไทยจะอื่นพักแมงลักเนาะใส่ลงไปหอมทวนๆวนวดนบะนี้เดเอ้ยถามนีใบพักบัวใส่น้ำกส่ใบพักบัวกับใบแมงลักเนาะจะหอมเขากันดีแต่ว่าชนิดหันบ่มีใบพักบัวก็เลยใส่ต่แมงลัก วันนี้กป็ปิดฟ้าหน่อยนึงเนาะปิดฟ้าน้อยนึงแล้วก็อหลังจากที่ว่าซุกเป็นทีเรียบลอยแล้วเนาะตอนนี้นาตาของออมลูกหวกหรือว่าลูกออเท้ากระซมีนาตาแบบนี้เด้อทุกคนมีนาตาแบบนี้เนาะเดี๋ยวสนิทกระซี ตักเสิร์ฟกินกับขบครัวสนิทเนาะมาเดิมมาเดิมมากินเขาน้ำตาลตักซ้ำกินเนาะเพราะว่าที่เลือแมนชีเอาห้พวกน้องๆเพิ่นกินต่อเพราะว่ากินบ,บนวกลบน้ำบวกตาก,ก็คือสาลมอนนิดกับแม่หันลงมาแต่หากินแะไรก็ห,หูซึกหิ้วเขานอกก็เลยว่าเห็ดก่อนเลี๋ยวกินก่อนแต่ว,ว่าพวกน้องหันพุ่นแหล่ต้นแรง,แรงพุ่นแหล่เพิ่นสิได้กินนั่ทุกคนเอ้ย เพราะว่าตอนนี้เพื่อนก็กินข้าวที่ย่างข้าวย่างแหลี่แล้วแหละเนาะแต่ว่าสําหรับซานิดกับเมย์ยังบ่ทันได้กินเดี๋ยวนี่แหละก็สิมาก,กินน้ากันกับ FC เอฟซีเมาเดิอมากินข้าวน้ากันเด้อันน้ก,นนการดินนกินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนข้าวสองคนนะั่นแหละกินข้าวสองคนโตแมลูกเนาะเพราะว่าขอบัวาม,มากพูะให้โคกหนาโคกตามากจะพูก้ก็เลยขึ้น,นยางค่ะนี่เห็ตอันนี้เน็ตโดน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để ันก็ยังอยากทำร้านกาซิเอาลเขากาซิกินเด้อบัดนี้เด้ออ่างเบิ่งปากกินข้าวเนาะเบิ่งปากกินข้าวเ้อน้ำลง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 น้ำเปิ่งขาสภาพกินข้าวร้านกาซิเอาเข้า 买不着。 นนะโอ้ยดเท้าบ่ละโอ้ยขาอึดัดดูดูดูจะนอนจะนอนป่าให้เขาด้วยจะนอนก่าให้เขาเด้ว